Good morning, students. How are you today? I'm very well, thank you. Sit down, please. Okay, today I have some picture to show you. Okay. Look at the picture. What are they doing? What are they doing? They are running. They ก็คือสองคนนี้กำลัง วิ่ง ดูอีกหนึ่งภาพ What is she doing? Oh, I ask you what is she doing? You have to answer me. She is cleaning. นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ประโยคที่ครูถาม What is she doing? Doing หรือแม้กระทั่งการตอบของเรา She is cleaning จะมีโครงสร้างของประโยคอยู่ลักษณะหนึ่ง นั่นก็คือเป็นโครงสร้างของประโยค present continuous tense ซึ่งประโยคนี้จะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังพูด อะไรก็ตามที่เรากำลังพูดถึงและกำลังเกิดขึ้น เช่น Students are sitting. A teacher is standing in front of the class. ครูกำลังยืนอยู่หน้าห้อง He is smiling. เขากำลังยิ้ม มีความสุขกับการเรียนยิ้มนะคะนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของประโยค tense นี้ โครงสร้างง่ายๆ ก็คือตัว S ตัว S ย่อมาจากอะไร S ก็คือ subject subject ก็คือประธานของประโยค ประโยคประโยคหนึ่งจะต้องมีประธานแน่นอนไม่มีประธานจะเป็นวลีถูกไหมตามด้วย is am และ are. Is am are ตัวนี้เขาเรียกว่า verb อะไรคะ Verb to be ซึ่งจะมีอยู่ 3 ตัวคือ is am are และโครงสร้างประโยคนี้จะขาดไม่ได้ก็คือจะต้องมี verb ช่องที่ 1 verb ก็คือคำกริยา กริยาทั่วไปช่องที่ 1 และจะต้องนำมาเติม ing นำมาเติม ing ด้วย มาดูวิธีการใช้ is am are ก่อน ทีนี้ก่อนจะใช้ต้องมาดูประธาน Subject คือประธาน ประธานเป็นใครได้บ้าง เป็น noun ก็ได้ noun ก็คือคำนามมีรู้จักคำนามใช่ไหม คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆที่มีในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่อะไรก็ได้ 2. Pronoun pronoun ก็คือสรรพนาม สรรพนามในโลกนี้แทนนามได้อยู่ทั้งหมด 7 ตัว คืออะไรบ้าง I you we they he she it เราคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือสรรพนาม ทีนี้นำมาใช้ยังไง ถ้าเราได้ประธานแล้ว is จะใช้กับประธานที่มีหนึ่งคน ก็คือมาจากนามกับ pronoun นี่แหละหนึ่งคนถ้าเป็นคนก็จะเป็นชื่อคนเดียว เช่น Toffee Jim Tom a dog a cat อันนี้เขาเรียกหนึ่งคน แต่ถ้าเป็นสรรพนามก็จะเป็นแทนผู้ชายคือ he แทนผู้หญิงคือ she แทนสิ่งที่ไม่ใช่คนเป็นสัตว์สิ่งของสถานที่ที่มีอันเดียวคือ it นี่ก็จะใช้กับ is มาดูตัวที่สองนะคะทีนี้ อันนี้อ่านว่า am am บอกมาแล้วตั้งนานเขาแต่งงานมีคู่จดทะเบียนสมรสแล้วห้ามไปแย่งเขานั่นก็คือใช้กับ I ถ้ามี I ปุ๊บ I am I am อย่าแยกคู่นะห้ามทำบาปต่อไปมาดู are are ใช้กับประธานที่มีกี่คน เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งอ๋อสองคนขึ้นไป เมื่อกี้ครูพูดถึงทอมใช่ไหม คนนี้ใช้กับทอมถ้ามีหนึ่งคน แต่ถ้าทอม and ทิมกลายเป็นสองคนแล้ว Dogs ที่เติม s ก็หมายถึงสองคน ถ้าเป็นสรรพนามล่ะสองคนมีใครบ้าง มี you มี you มี we โอเค มี they แม้ถ้าเราเจอคำพวกนี้ก็จะใช้กับ are ทีนี้ตัวที่3ตัวสำคัญที่เราจะนำมาแต่งประโยคให้ได้ก็คือคำกริยา ซึ่งวันนี้ครูมีตัวอย่างมาให้ดูเยอะเลยคำแรกคือ dance dance ก็คือเต้น dance เราจะเห็นว่า dance ลงท้ายด้วยตัว e ก่อนที่เราจะนำมาแต่งเราจะต้องเอาเติมอะไรก่อนคะ เติม ing ถูกไหมถึงจะเป็นประโยคโครงสร้างนี้ แต่ถ้าอะไรก็ตามที่คำศัพท์ที่มันลงท้ายด้วยตัว e ที่มันเป็น verb เราจะต้องตัด e ออกแล้วเติม ing เพราะฉะนั้นเจอคำไหนที่เป็น verb ก่อนเติม ing ต้องตัด e ออก ตัวนี้จะกลายเป็น dancing dancing ส่วนคำอื่นที่ไม่ให้ตัดก็ไม่ต้องตัดนะ และอีกกรณีหนึ่งที่จะยกมาให้เราเห็นชัดๆ คำนี้ Run คำว่า run run แปลว่า วิ่ง run เป็นคำเสียงสั้น run มีใครออกเสียง run ไม่มีนะคำเป็นคำเสียงสั้นและมี สระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว เป็นเสียงสั้นก็เลย มีกฎว่าก่อนเติม ing จะต้องเบิ้ล ตัวสะกดสุดท้ายก่อนมันลงด้วยตัว n เบิ้ลตัว n กลายเป็น running และอีกคำหนึ่ง ที่มันจะต้องเบิ้ลคือคำว่าอะไรนะ swim swim ว่ายน้ำ swim เป็นคำเสียงสั้น swim swim มีไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นมันลงท้ายด้วยตัว m ต้องเบิ้ล m ลงตัวไหนเบิ้ลตัวนั้น แต่ถ้าคำไหนเราไม่ได้พูดถึงเบิ้ลมั่วได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ อ้าวทีนี้พอรู้โครงสร้างและวิธีการใช้แล้ว เราจะทดลองมาแต่งประโยคกันสักสองสามประโยคก่อนที่เราจะให้เรานี้แสดงฝีมือเอง คำนี้คือ cook cook เติม ing กลายเป็น cooking แปลว่ากำลังทำ
อาหาร
ลองทำให้เป็นประโยคสิ ถ้าเป็นประโยคจะได้ว่ายังไง
They are cooking.
They are cooking โอ้ very good เยี่ยมมากเลย มาดูอันที่สองค่ะ อันนี้คืออะไร Drink ลงท้ายตัว K ตัว K ออกเสียง เวลาเราเติม ing จะออกเสียงเป็นอะไร Drink drinking drinking หรือ drinking ประโยคนี้ที่สมบูรณ์คือ
She is drinking.
She is drinking นี่เจอคำนี้แล้ว มอเตอร์ไซค์ห่าง ใครทำอะไร ผู้หญิง อันนี้ออกเสียงว่าไง Write งอลิ้นนะ write
Write.
ลงท้ายด้วยตัว e ทำยังไงก่อน
ตัด e
แต่งได้เป็นประโยคว่า
Writing.
ใครทำอะไร
She is writing.
Writing โอเค she is writing สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเลือกอันที่ยากๆก่อนนะ มียากไหม ไม่มีคำยากเลยเนาะ เอาคำนี้แล้วกัน เป็นนักเรียนจะชอบคำนี้แหละ อันนี้แหละอ่ะ Read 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 แปลว่าอ่าน พอเติม ing กลายเป็น reading
Reading.
โอเค ประโยคว่าไงคะประโยคนี้
He is reading.
He is reading โอเค อ้าวทีนี้ คุณครูจะ แจกบัตรภาพนี้ให้เราเป็นกลุ่ม แล้วให้เราแต่งประโยค หลังจากนั้นมานำเสนอหน้าชั้นให้เพื่อนฟังว่าประโยคที่เราแต่งนั้นมันถูกต้องทั้งการเขียนและการพูดไหม เราจะไม่มีการเลือกนะ เพราะเราจะสุ่มให้เลย โอ้บอกด้วยแล้ว อ้าวได้สักกลุ่มละ 5โอเคไหม มี3เพิ่มอีก2 5โอเค ส่งตัวแทนมาหน่อยจ้า ตัวแทนมาจ้า แถมให้จ้า เดี๋ยวเราจะมีใบงานให้เขียนนะจ๊ะ จะต้องได้พูดและได้เขียนด้วย ช่วยกันแต่งประโยคจ้ะ ช่วยกันแต่งทำงานเป็นกลุ่มนะจ๊ะ แต่งจากบัตรภาพที่เราได้ แต่งจากบัตรภาพที่เราได้ กรุ๊ปเรากรุ๊ปไหน เอากรุ๊ปตามเดิม โอเคไหม กรุ๊ปตามเดิมนะคะ ไม่อยากได้เลยไม่ยอมจับเลยนะคุณจับเลยจ้า โอเค ได้กี่คำแต่งประโยคตามบัตรภาพนั้น ได้6แต่ง6กลุ่มนี้ถอดให้1ถอดให้1โอเคไหมพอใจยังโอเค
เหลือคนละหนึ่งเนาะ
ลงมือ อย่าลืมว่าการแต่งประโยคขึ้นต้นประโยคต้องเป็นตัวพิมพ์อะไรคะ พิมพ์ใหญ่จ้า ลงมือเลย He she it they เราแทนไปเลยแทนเป็นสรรพนามง่ายๆเลย
สมุดรอง
It is smelling, yes, it is smelling, yes. Buy, buying, buying, yes. You add ing เลย buying.
Is by
Drive, drive, driving.
ผู้ชายซื้อก็เป็น he
He is driving, yes.
is by
He, okay, he is buying.
By.
ตัวแทนเขียนเลยค่ะ Climb, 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 ปีน climb. Kick, kiss. Oh, you are kissing, kissing. Wow, wow. เลือกได้ถูกคนมากเลยนะ Kissing, kissing. โอเค Do you have any question? ถามอะไรไหมคะ
ค่ะ
อันไหนคะ
เริ่มแต่ง
อันนี้อะไรคะ Paint, paint. Dream, dream ฝันไง dream ฝันไงกำลังฝันหวานเลยฝันว่าได้กินปลาคุณแมวได้กินปลา เอาลงมือทำเราจะแต่งประโยคไหนก่อนก็ได้ ในภาพนี้แทนเลยแทนสองคนว่าอะไรคะ They โอเค they
นั่น
They T H E Y they. Don't forget to write capital letter ใส่ตัวพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะ ต้นประโยคนะคะ โอเค ว้าวเลิศจ้ะ
กำลังสงสัยว่าจะเติมหรือไม่เติม
No, clean clean มีตัวสะกด
clean
มีสระสองตัวไม่เติมยกเว้นคือมีตัวสะกดตัวหนึ่งสระตัวเดียว มันจะเป็นเสียงสั้น ไม่ no อันนี้ก็เติม ing ได้เลย kick it kick it โอ้แบ่งกันเขียนด้วย Don't forget to put full stop อย่าลืมนะ full stop หลังจากเธอเขียนเสร็จ
อ่ะ อย่าลืม full stop ข้อสอง
นะ ประโยคจะต้องใส่ full stop นะจ๊ะ
full stop
ให้ full
ใส่โทรศัพท์เขียนด้วยอ่ะประโยค ให้มีลำมือเลยเหรอ
ไม่เบิ้ล no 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 จ้ะ no
ฮักแปลว่าอะไรเคยฮักใครไหมไม่เคย
เดี๋ยวต้องไปดูแลกลุ่มมดแดงก่อนนะ
เคยโดนใครกอดไหม
อ่ะเป็นไง เป็นไง เป็นไง He is
กำลังจะแต่งคำว่าฮัก
dig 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 dig. Where is dig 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 หรือ d สั้นหรือยาว ถ้า dig สั้นทำไง เบิ้ลตัวไหนจ๊ะเบิ้ลตัว G
อย่าลืมเบิ้ลอย่าลืมเบิ้ล
เพราะว่าเป็นคำเสียงสั้นต้องเบิ้ล เราจะมีเบิ้ลอยู่ ว้าว หลายคำนะกลุ่มนี้
วิ่ง
Swim swim hug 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 กัน hug กัน hug กัน hug กัน
ไม่เคยโดนกอด
อ๋อ ไม่เคย hug กัน อ๋อ เลยทำหน้างงๆ
ไม่เคยโดน
กลุ่มไหนต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ โอเค Climb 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 climbing smell smelling smelling. He is climbing. Yes, he is climbing.
แล้ว
He โอเค อันนี้ she นี่ she ค่ะ
ได้ยังได้กี่ประโยค
Reading, yes. Yes, reading.
ใช้เผา
Present in front of the class, everybody have to talk. บ่แม่นว่าให้สมูเว้าเด้ทุกคนจะต้องได้พูด ใช่
อย่างน้อยทีละหนึ่งประโยค
เออ soft soft climb climbing, yes. Climbing, yes. Climbing. Full stop. To put full stop จุดใส่จุดด้วยนะคะ Smelling, yes. It is smelling. Yes. โอเค โอเค everyone sentence ก็ได้ประโยคเดียวต่อไหนดูสิคะ ไหนขอความช่วยเหลือไหม คนเดียวเขียนก็ได้
There are
หลังจากแต่งประโยคเสร็จแล้วนะคะคุณครูได้เช็คแล้วส่วนใหญ่ทำได้ถูก ทีนี้คุณครูอยากให้เราได้ฝึกการนำเสนอหน้าชั้นโดยพูดประโยคการสื่อสารของเรา โอเค Are you ready? Are you ready? โอเคขอเป็นกลุ่มคุณขิงก่อนนะคะเชิญค่ะ Listen to your friend, listen to your friend. ฟังเพื่อนจ้า โอเค ข้างหน้าเลย
อันนี้หรือเปล่า
พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ได้คนละหนึ่งภาพ เขาจะมาแต่งประโยคให้เราฟังกัน เริ่มจากฝั่งขวามือของห้องเรียนนะคะเริ่ม It is smelling. Repeat after her. พูดตามหล่อนจ้า
It is smelling.
โอเค คนที่สองค่ะ He is driving. โอเค He is driving. จริงๆไม่ถูกก็ได้เพราะว่าเราแต่งได้ อะไรนะคะ Again, please. They ถูกแล้วถูกแล้วอ๋อต้องหญิงก่อน โอเคจ้าให้สิทธิพิเศษนะจ๊ะ Lady first นะจ๊ะ อะไรคะ He is climbing. โอเค สูงๆค่ะ They are kissing. โอเค Give hand, give hand. ไปที่โต๊ะก่อนเลยนะคะอีกคนหนึ่ง ไหนดี นี่ก็สามคนเลย มา โอเค Dream Dream. กลุ่มนี้มีสามคนได้คนละสองนะคะเอาเริ่มจ้า Yes. เริ่มเลยค่ะ It is dreaming. โอเค She Reading. Okay. Speak louder, louder, please. I can hear. เออดังๆลูก He is reading. He is reading. They are painting. โอเค สองภาพเลยคุณต่อมาเลยค่ะ She
She is
right.
writing.
She is writing. และ
They are
They are cooking. Okay, give them a big hand. The last group นะคะ ขออีกกลุ่มสุดท้ายอ่ะหนูหนูหนูโอเค โอเค ถอยไปนู้นลูก เริ่มจากใครก่อนคะ โอเค พูดตามเพื่อนนะคะ จะได้ถูก
She is feeding. She is
Writing. โอเค
They are running.
They are dancing.
They are dancing.
Is kicking, kicking. โอเคหมดหรือยังโอเค give them a big hand.
He is writing.
อ้าวทีนี้ หลังจากที่เราทำกิจกรรมได้ฝึกพูดฝึกแต่งประโยคทั้งการเขียนด้วย เราจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการใช้โครงสร้างของ tense present continuous tense ก็คือใช้กับเหตุการณ์ที่ กำลังเกิดขึ้นในขณะที่เราพูดกันตอนนี้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง โครงสร้างของมันก็คือมี subject บวก is am are แล้วก็บวก verb ที่เติม ing. เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอโครงสร้างนี้เมื่อไหร่นั่นคือ present continuous tense ให้เราได้ฝึกใช้ให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานเพิ่มเติมเพื่อให้เรานั้นได้ไปฝึกให้เกิดความแม่นยำสำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นเจอกันชั่วโมงหน้า
Please stand up.
Okay, goodbye. See you next time.